สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับ Saosurin papearn ในต่างแดดอีกเช่นเคยนะคะ แล้วกันน้าล่ะนะคะหมานะคะ เพื่อนซีนะคะ <laughs> มื้อนี้ก็สิเว้าจักบอกภาษาหยังดีนะคะก็ฟังเอาค่ะนะคะ มีหลากหลายภาษา <laughs> เว้าเองลืมเองโอเคมื้อนี้นะคะก็มีเรื่องมาเว้าสู่พี่น้องฟังอีกอีกคือเก่าค่ะนะคะ ถามว่ามีเรื่องอีหยังมาเว้าสู่ฟังนะคะก็มีเรื่องนะคะ เกี่ยวกับการได้สามีฝรั่งเนี่ยแหละเป็นเมียฝรั่งขึ้นยังเป็นหนี้เป็นสินนะคะหนี้เงินล้านหนี้ธกสนะคะ วนเวียนอยู่อย่างนี้แหละนะคะ ทุกปี <laughs> ยังไม่จบไม่สิ้นนะคะ อันนี้นะคะก็คำเตือนเด้อพี่น้องนะคะ ก่อนที่จะมารับชมคลิปนะคะ เบิ่งที่หัวข้อเด้อค่ะนะคะ ว่ามันเป็นการเล่าเรื่องนะคะ ดังนั้นก็อ้างอิงมาจากนะคะ ส่วนตัวอ้างอิงมาจากชีวิตจริงของตัวเองนะคะ ดังนั้นก็ในการเล่าเรื่องก็มีทั้งคนนะคะที่เข้าใจเห็นอกเห็นใจนะคะ แล้วก็มีคนรอซ้ำเติมอยู่นะคะ <laughs> สมน้ำหน้ายังเสียนะก็มีนะคะ ดังนั้นก็นะคะเฮาเฮ็ดคลิปนะคะใส่ช่องของเฮานะคะสำหรับคนที่เขาติดตามนะคะ สนใจเรื่องราวนะคะ อยากฟังเรื่องราวของ Saosurin นะคะผู้นี้ละนะคะ ก็เลยนะคะสิมาเว้านะคะ สู่ฟังเพราะว่ามันก็สิเป็นคลิปต่อเนื่องเวลาเฮาเว้านั่นนี่เนาะมันก็สิมีหลากหลายคำถามที่ถามกันเข้ามานะคะอ่าทั้งอยากรู้จริงๆแล้วก็เป็นคำที่แบบว่ากันแหนะกันแหนโน่นนี่นั่นนะคะ อันนี้นะคะเราไม่ได้ใส่ใจค่ะท่านผู้ชมนะคะ เพราะว่าส่วนตัวแล้วนะคะก็จะ อ่า คิดตามนะคะกับคอมเมนต์นะคะที่ทิศทางที่ดีนะคะ ที่เห็นอกเห็นใจนะคะ ให้กำลังอกกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะอ่าอย่าลืมนะคะท่านผู้ชมหากท่านใดนะคะ ที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังนะคะ เรื่องราวของปุ๋ยนะคะ หากท่านประสบพบนะคะ อ่า มีความรู้สึกที่คล้ายคลึงกันนะคะ อยากเล่าอยากระบายนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ มาคอมเมนต์นะคะ เล่าสู่กันฟังปุ๋ยเชื่อนะคะ ว่าหลากหลายท่านก็เคยประสบแล้วก็ผ่านมาเรียบร้อยแล้วแหละ บางคนก็กำลังอ่ายังประสบอยู่ยังไม่ผ่าน เช่นเดียวกันกับปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยก็จะเล่าสู่กันฟังแล้วกันสำหรับท่านใดนะคะ ที่ท่านนะคะ ได้สามีต่างชาตินะคะอ่าได้ปุ๊บสามีเนี่ยนะคะโอ้โหจ่ายหนี้สินนะคะ สร้างนู่นนี่นั่นให้บันดาลสุขทุกอย่างนะคะ ให้ตามที่คุณเรียกขอเลยนะคะ เราก็ยินดีดีใจกับคุณด้วยนะคะ ส่วนใครนะคะ ที่จะต้องดิ้นรนนะคะอ่า ต้องจ่ายหนี้จ่ายสินเองนะคะ เหมือนกันกับปุ๋ยเนี่ยนะคะ ก็เราก็สู้ๆไปด้วยกันนะคะอ่าให้กำลังใจซึ่งกันและกันแล้วกันนะคะ ถามว่านะคะอ่าการได้ได้สามีฝรั่งนะคะท่านผู้ชม อ่ามันจะอ่าจะจะต้องให้เขานะคะมาปลดหนี้ปลดสินให้เลยนะคะ มันก็ไม่ใช่นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันก็ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ แล้วก็ต้องดูสถานะนะคะอ่าของสามีด้วยนะคะ ว่าอ่าเขา มีกำลังพอหรือเปล่านะคะ ว่าเขาสามารถที่จะจ่ายให้เราได้ไหมนะคะ มันไม่ใช่ว่าเออเอาแต่ได้อย่างเดียวนะคะ ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างนี้นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับคนสองคนนะคะ ถ้าคุณคุยกันนะคะ ตั้งแต่ที่แรกมันก็จะไม่มีปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเรื่องใดนะคะท่านผู้ชม อ่ะน่าละหายไปไหนนึกว่าหายยังอยู่ยังอยู่ <laughs> งานม้าหายค่ะนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่อ่าหมากำลังมีความรัก <laughs> ยังโสดอยู่นะคะมาปุ๋ยยังไม่ทันหาคู่ให้นะคะ ดังนั้นผู้บ่าวสิมามาหลายนะคะก็เลยแบบว่าต้องเฝ้าไว้ค่ะนะคะโอเคนะคะมาเข้าเนื้อเรื่องกันต่อนะคะก็ถึงไหนละอือ ทีนี้ก็เอ่อ ส่วนตัวนะทำไมถึงยังเป็นหนี้เป็นสินก็คืออยากจะบอกเลยว่านะคะส่วนตัวนี่นะคะก็ ถือว่าเป็นอยู่สามหนี้นะคะก็คือหนี้ชีวิตนะคะนั่นก็คือหนี้นะคะ อ่า ผู้ให้กำเนิดเรานะคะ <laughs> แล้วก็ หนี้ประการที่สองนะคะก็คือ หนี้บุญคุณนะคะ ก็คือคนที่เลี้ยงดูเรามานะคะหนี้ประการที่สามก็คือหนี้ที่อ่าไปกู้หนี้ยืมสินเขามานะคะนั่นก็คือส่วนตัวนี้ก็คือหนี้ที่ได้มานี่ก็มาจากอ่าทางบ้านนะคะ ซึ่งตัวปุ๋ยเองก็ไม่คิดว่ามันจะเยอะมากมายเนาะตอนแรกก็คิดไว้แค่หลักแสนนะคะนิดๆ <laughs> ก็เลยคิดว่าตัวเองอะนะคะก็ทำงานแป๊บเดียวก็จะจัดการได้แต่ทีนี้มันบานปลายนะคะมันก็มีหลากหลายซึ่งทางครอบครัวนะคะก็ อ่าไม่ได้บอกเรา ทีเนี้ยนะเราจะให้นะคะสามีเราช่วยจ่ายมันก็ไม่ใช่เรื่องนะคะเพราะหนึ่งเลยนะคะอ่า ตอนที่เรารู้จักกับสามีตอนใหม่ๆตั้งแต่เริ่มโน้นนะคะเราก็นะคะส่งนะคะให้กินให้ใช้ไม่ว่าจะค่าอะไรนะคะมันมันนอกเหนือจากรายเดือนนะนะคะมันก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นหนี้เป็นสินนะคะขนาดนี้นะคะและบางคนบางครอบครัวเขาเป็นหนี้เป็นสินนั่นก็คือเขามีสิ่งของนะคะแต่ส่วนตัวปุ๋ยบ้านปุ๋ยไม่มีอะไรเลยนะคะ <laughs> บ้านก็เก่าๆหลังคาอ่า อ่ารั่วแล้วรั่วอีกนะคะท่านผู้ชมยังไม่ทันได้เปลี่ยนกระเบื้องก็ยังไม่ทันได้ปูนะคะก็คือเคยทำไปให้แค่ไหนก็อยู่แค่นั้นนะคะ บ้านก็ขาดการดูแลนะคะ รถราอะไรก็ไม่มีกับเขานะคะทีนี้จะไปอ้างอะไรเราโอ้โหเป็นหนี้หลักล้าน <laughs> มันก็ไม่ใช่และเราก็เป็นคนที่แบบว่าเออรู้อยู่แล้วว่านิสัยของสามีตัวเองนะคะเป็นแบบไหนนะคะ ซึ่งส่วนตัวแล้วนี่คือรู้นะคะ ว่าถ้าเราขอถามว่าขอได้ไหมนะคะคือแน่นอนล่ะขอได้แต่ถูกด่านะคะส่วนตัวก็คือในเมื่อยังไม่ตันนะคะก็เลยไม่ขอนะคะท่านผู้ชม ก็คือเราคิดว่าเราสามารถนะคะหาเงินนะคะจ่ายเองได้ก็ทยอยจ่ายไปเรื่อยๆนี่แหละค่ะนะคะ ก็คือเล่าสู่กันฟังแล้วเนาะเพราะว่าหลายคนก็จะมาแบบนี้แหละนะคะโอ้ยถ้าสามีมีเงินอ่ะทำไมไม่ให้เขาจ่ายให้ละสามีฉันยังจ่ายให้เลยอะไรนู่นนี่นั่นคุณก็ยกตัวอย่างนะคะครอบครัวตัวเองก็คือมัน วิว่ามันน้อยอ่ะนะคะที่แบบว่าถ้าคุณเพิ่งแต่งงานสมมตินะคุณรู้จักฝรั่งนะ อ่าแล้วทีนี้คุณเพิ่งตกลงปรงใจกันแต่งงานอ่ะ แต่งงานกันได้ สามสี่ เดือนหรือหกเดือนอย่างเงี้ยคุณไปขอเงินเขาหลักล้านน้อยนักค่ะนะคะที่ที่คุณจะได้นะคะปุ๋ยว่า อ่าในหนึ่งร้อยคนจะมีสักหนึ่งคนหรือเปล่านะคะดีไม่ดีคุณจะอ่า <laughs> ได้เลิกรากันไปนี่แหละนะคะทีนี้ทุกสิ่งทุกอย่างก็นะคะต้องค่อยเป็นค่อยไป อ่าถ้าคนในครอบครัวนะคะน่าเห็นใจน่าช่วยเหลือปุ๋ยคิดคิดว่านะคะถ้าสามีของของคุณนะคะ <laughs> อ่ามีเงินนะคะ อ่าเขาก็ต้องช่วยแน่นอนแหละนะคะท่านผู้ชม แต่อย่างที่บอกแหละต่างชาตินะคะก็คือแบบมันประเพณีวัฒนธรรมมันแตกต่างกันนะคะดังนั้นท่านผู้ชมก็ต้องอ่าเข้าใจนะคะด้วยว่าคือแบบ อย่างในโซนยุโรปเองเนี่ยนะคะส่วนใหญ่แล้วนะ ก็คือแบบ มันตัวใครนะคะ <laughs> ตัวใครตัวมันเขาไม่ยุ่งไม่ยุ่งเกี่ยวกันโดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองนะคะอีกทั้งนะคะส่วนใหญ่แล้วพ่อแม่นะคะเขาดูแลลูกไม่ใช่ลูกดูดูแลพ่อแม่อะไรเงี้ยนะคะ เนี่ยมันตรงข้ามกันนะคะมันก็จะเป็นแบบนี้แหละเวลาที่คุณพูดเรื่องเงินเงินทองทองนะคะกับสามีต่างชาติมันค่อนข้างจะลำบากใจไอ้ที่เล่าให้ฟังเนี่ยนะคะไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> เราแล้วก็ให้ท่านผู้ชมนะฟังแล้วก็อ่ะคิดตามด้วยเผื่อใครคิดแบบว่าอุ้ยอยากได้สามีฝรั่งนะคะแบบว่าเผื่อ อ่าจะได้มาช่วยใช้หนี้ใช้สินให้อะไรเงี้ยอยากให้ท่านผู้ชมมุ่งเน้นไปว่าเออถ้าอยากอยากมีสามีฝรั่งเนี่ยก็คือแบบว่าอ่าเรารักเขาจริงๆนะคะ แล้วก็อื่นๆมันก็จะตามมาเองนะคะถ้าเราช่วยกันทำช่วยกันหานะคะ อ่ามันก็จะมีเองแล้วเราก็จะสามารถนะคะนำเงินที่เราหามาได้เนี่ยนะคะ อ่าไปจุนเจือครอบครัวของเราเองนะคะแต่ว่าถ้าเราไม่ได้ทำงานเนี่ยนะคะท่านผู้ชม ก็คือหวังพึ่งแต่สามีเนี่ยก็คือมันยากนะคะมันยากณจุดนี้แหละเพราะว่าอย่างต่างประเทศเนี่ยค่าครองชีพเขาก็สูงอ่ะนะคะ ถ้าสามีทำงานแค่คนเดียวนะคะสมมุติว่าเป็นแค่ลูกจ้างธรรมดาทั่วไปเนี่ยนะคะอ่ารายได้มันก็แทบจะไม่พอนะนะคะ เงินเก็บนี่ก็จะมีน้อยมาก อ่าฝรั่งเขารู้จักใช้เงินนะคะเขารู้จักกินรู้จักใช้นะคะจะสังเกตได้ว่าการจะหยิบจับจ่ายใช้สอยอ่ะคือเขาจะไม่ใช้จ่ายพร่ำเพรื่อนะคะเขาจะใช้เงินอย่างระวังและก็มีแบบแผนนะคะดังนั้นน่ะเวลาที่แบบอายุเขาเยอะจนเขาเกษียณเนี่ยนะคะก็คืออ่ะเขาก็จะไม่เดือดร้อนนะคะในวัยชราในวัยที่ไม่สามารถทำงานได้ อ่าในต่างประเทศเนี่ยอย่างสเปนเนี่ยที่ปุ๋ยเห็นเห็นนะอ่าพอแก่ชรามาเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็คืออ่า บางครอบครัวนะคะเขาก็จะเอาพ่อแม่ไปอยู่ด้วยนะคะแต่ว่าบางครอบครัวเนี่ยก็คือเขาไม่ได้เอาไปอยู่ด้วยนะคะก็ไป ไปอ่าอยู่บ้านพักคนชราแต่ทีเนี้ยส่วนใหญ่แล้วนะคะ คนแก่น่ะเขาก็ไม่อยากไปอยู่บ้านพักคนชราหรอกนะคะเขาก็อยู่บ้านเขานี่แหละนะคะท่านผู้ชม ก็ไม่ค่อยจะมีเพื่อนคุย สังเกตได้อย่างปุ๋ยอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยอ่าแค่เห็นปุ๋ยเดินผ่านนะบาดผ่านบ้านไหนก็แล้วแต่ปุ๋ยจะมีเพื่อนสาวนะวัยเนี่ย <laughs> ก็คือแบบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบนะเพื่อนปุ๋ย <laughs> เขาก็จะเรียกก็คือจะถามพูดคุยนู่นนี่นั่นแหละนะคะสารทุกข์สุขดิบนะคะก็เล่านู่นนี่นั่นนะคะก็คือเขาอยากพูดอยากคุยด้วยไงก็คือแบบว่าไม่มี อ่าไม่มีบุตรหลานมามาพูดคุยนะคะ พอเห็นเราเขาก็จะดีใจอะไรเงี้ยก็ได้พาเดินเล่นพูดคุยนะคะสัพเพเหระกันไปนะคะ ก็คือแบบ พอวัยชราเนี่ยนะคะถ้าคนเขามีเงินเนี่ยนะคะก็คือเขาจะจ้างแม่บ้านนะคะมามาอยู่ด้วยนะคะแต่ว่าบางคนเนี่ย อ่า ก็ ทำเองนะขณะมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งอายุประมาณเก้าสิบแล้วค่ะเก้าสิบสามนะคะแกอยู่คนเดียวแต่แกก็จะจ้างแม่บ้านมาแบบว่ามาทำทำความสะอาดทำอาหารให้นะนะคะอ่าวันละสามชั่วโมงอะไรเงี้ยแล้วแต่ที่เขาจะตกลงกันอาทิตย์หนึ่งมาสองสามครั้งนะคะนะคะที่เห็นเห็นเนี่ยนะคะ แล้วก็อีกคนนึงก็จะเป็นประมาณว่าอ่าจ้างจ้างคนดูแลนะคะมาอยู่ด้วยเลยนะคะมาอยู่ประจำกินนอนนะคะอยู่ในบ้านของตนเลย ก็มีนะคะนี่แหละนะคะคือความแตกต่างจากบ้านเรานะคะถ้าเราไปพูดเรื่องอ่าเงินเงินทองทองนะคะไหนจะอ่าค่าใช้จ่ายกิจวัตรประจำวันนะคะ ในแต่ละเดือนนะคะ ขอสามีเนี่ยนะคะโดยที่เราไม่มีรายได้อะสามีเราทำงานคนเดียวนะคะแล้วถ้ามามีหนี้สินอีกนะคะก็คือก็จะให้แต่เขาจ่ายเงี้ยนะคะก็คิดนะคะ อ่าอกเขาอกเราค่ะนะคะ ก็ส่วนใหญ่อย่างที่ปุ๋ยบอกที่เคยเล่ามาหลากหลายคลิปเนี่ยก็คือแบบ ส่วนใหญ่แล้วฝรั่งอ่ะคือเขาไม่เอาญาตินะคะ <laughs> เขาเอาแต่ภรรยาค่ะนะคะคือภรรยาเขาเนี่ยเขา support นะคะทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเรื่องอาหารการกินนะคะเสื้อผงเสื้อผ้านะคะชอบปวกช้อปปิ้งนะคะอะไรอย่างเงี้ยมันก็แล้วแต่นะคะว่าอ่าสามีของ คุณคุณนะคะเขาแบบว่าอ่าเป็นคนที่แบบว่าแต่งตัวสไตล์ไหนนะคะใช้ชีวิตแบบไหนอะไรเงี้ยนะนะคะ ก็จะใช้ชีวิตแบบเหมือนเหมือนกันนะคะอย่างปุ๋ยก็อยู่ชนบทเนาะปุ๋ยก็นี่แหละนะคะสาวบ้านๆ <laughs> เสื้อผ้านี่นะคะ <laughs> ก็อย่างที่เห็น <laughs> อ่าแต่ถ้าเรานะคะออกไปนอกบ้านนะคะ ถ้ามันเป็นงานเนาะมันก็ต้องให้เกียรติสถานที่อยู่แล้วแหละค่ะนะคะแต่ว่าถ้าชีวิตประจำวันนะถ้าไปห้างไปนู่นนี่นั่นก็คือแบบอย่างประจำวันแต่งตัวแบบไหนคือแบบเนี้ยก็คือปุ๋ยไปได้เลยค่ะก็คือปุ๋ยไม่ได้สนใจนะคะในเรื่องของภาพลักษณ์แฟนปุ๋ยก็ไปหน้าดำปิดปี <laughs> มือดำก็ไปแบบนั้นแหละนะคะ ก็คือนะคะมันก็แล้วแต่เนาะนะคะแต่ละคนมองมาก็มองใน อ่า ลักษณะที่แตกต่างบางทีนะเราไปเจอคนนะคะ ปุ๋ยว่าอย่างพวกเพื่อนเพื่อนแฟนปุ๋ยนะเขาเห็นแฟนปุ๋ยเขาก็ทักเขาก็คุยกันประจำแต่ว่าอย่างเราเนี่ยนะคะอ่าถ้าวันหนึ่งเราไปเจอคนไทยเนี่ยก็คงไม่มีใครอยากจะคุยกับเรามั้งนะคะแบบว่าถ้าเจอเราในต่างแดนเนี่ยนะคะก็คือส่วนใหญ่เนาะก็ชอบดูบุคลิกภาพนะคะดูการแต่งตัวนะคะก็จะดูจิกกัดกันตั้งแต่หัวยันทรงผมเนี่ย <laughs> ทรงผมยันเท้าอะไรประมาณนี้นะคะมันก็มีเนาะนะคะมันก็มีหลากหลายค่ะนะคะเจอคนที่แบบอ่าไม่ซีเรียสนะคะเจอคนดีๆก็มีนะคะท่านผู้ชมมันก็แล้วแต่ว่าเราจะไปเจอผู้คนแบบไหนเนาะอันนี้เราก็เล่าสู่กันฟังนะคะประสบการณ์ต่างแดนนะคะ อย่าลืมนะคะท่านผู้ชม <laughs> อ่า ปุ๋ยอยากจะบอกว่าใครนะคะที่ได้สามีดีนะคะดูแลเอาใจใส่นะคะ ปุ๋ยว่าถือว่าอ่าคุณโชคดีแล้วแหละนะคะก็คือถ้าเจอคนที่ไม่นอกใจนะรู้อ่ารักครอบครัวเนี่ยนะคะ ก็คือมันดีแล้วอื่นๆก็คือแบบ ต่อให้แบบไม่รวยมากนะคะ หรือว่าชีวิตนะคะก็คือธรรมดาทั่วไปแหละนะคะก็คือทำงานนะคะอ่าใช้เงินเดือนนะคะกินเงินเดือนอะไรเงี้ยถ้ารู้จะกินรู้จะใช้นะคะ อ่า วันหนึ่งก็เราก็สามารถประสบความสำเร็จนะคะมีทุกสิ่งทุกอย่างได้เหมือนกันอาจจะช้าหน่อยนะคะแต่ว่ามันก็จะมีนะคะการใช้ชีวิตต่างแดนก็ถามว่ามันดีไหมนะคะ มันก็ดีนะคะถ้าแบบว่าอ่า ทำงานนะคะเสียภาษีนะคะคุณก็นะคะ อาจจะได้รับสิทธิ์เนาะ <laughs> ตามประเทศนั้นๆที่ตัวเองอยู่นะคะแต่ถ้าแบบว่าไม่ทำงานนะคะเราก็จะไม่มีเงินเกษียณไงนะคะ แล้วก็ถ้าจะหวังเงินแม่ไม้ก็บางประเทศก็มีเงินแม่ไม้บางประเทศมันก็ไม่มีไงคะ เออเดี๋ยวแบบคลิปต่อไปเราจะพูดถึงนะคะเรื่องเกี่ยวกับการแต่งงานนะคะ <laughs> ระหว่างการจดทะเบียนนะคะในประเทศไทยแล้วก็ ในต่างแดนนะคะ วันนี้ปุ๋ยก็ขอจบคลิปนะคะเล่าเรื่องนะคะ เพียงเท่านี้นะคะท่านผู้ชมนะคะชอบไม่ชอบก็ไม่ว่ากันค่ะนะคะอย่าลืมนะคะอ่ะมาแบ่งปันนะคะเล่าเรื่องราวสู่กันฟังนะคะ ก็การเล่าเรื่องมันก็เป็นการแบบว่าอ่ะ แชร์ประสบการณ์รวมถึงนะคะอ่ะ ให้กำลังอกกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะบางคนก็ผ่านไปได้แล้วบางคนกำลังท้อแท้สิ้นหวังหมดกำลังใจอย่างเงี้ยอ่ะไม่รู้จะคุยกับใครนะคะบางทีอ่ะ เรื่องบางเรื่องนะคะถ้าคนไม่ประสบเล่าให้คนที่แบบว่าไม่เคยประสบไม่เคยเจอแล้วก็ไม่มีความคิดที่กว้างไกลนะคะอ่ามองแค่มุมของตัวเองเนี่ยนะคะคือคุยกันไปเหมือนคุยกันคนละเรื่องนะคะเหมือนหนังคนละม้วนอะนะคะมันคุยกันไม่เข้าใจอะ <laughs> ทีนี้ถ้ามาเจอคนที่ประสบเหมือนกันนะคะมันก็จะคุยกันรู้เรื่องแล้วมันทำให้แบบว่าเออมีกำลังใจขึ้นอะไรเงี้ยนะคะนะคะวันนี้ปุ๋ยขอตัวก่อนนะคะท่านผู้ชมฝนมาแล้วนะคะ หนาว <laughs> บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ